สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ แล้วก็คนกำลังจะมาเป็น เอฟ ซี จ้า สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะจ้าเมื่อนี้ยายติ๋วมีแนวมาอ้างจ้า ไปเล่นแมคโครมาเนาะค่ะเนาะ อาที่เปิดไปฝั่งนู้นสิ แม่เปิดไม่เป็นนะ ยายติ๋วจะมารีวิว มันกลับทาง เออ จ้ายายติ๋วได้อันนี้มาจ้าแอดมินส่วนโตซื้อให้จ้า อ่ะทางไหน ใช่ไหมถูกทางแล้วใช่ไหม นี่ค่ะยายติ๋วมาอ้างอันนี้ค่ะ โอ้ยกระเป๋ากะงามงามจ้ะกระเป๋านี่ กระเป๋าเก็บนี่ยายติ๋วจะได้เอาไว้ใส่เครื่องมือก่อสร้างละมั้งนี่ เออยายติ๋ว นี่จ้า แอนแอนแอน แก๊สยังก็ ยายติ๋วอยากได้โดนแล้วจ้ะยายติ๋วไปยืนให้กับเขาบ่ได้แก๊สปิกนิกค่ะ แก๊สกระป๋องนะคะ จ้ะ ไม่แพงค่ะไม่แพง สามร้อยเท่าไหร่นะลูก
เก่า
ตีว่าสี่ร้อยซะสามร้อยเก้าเก้าเนาะแล้วก็
ถังแก๊สถังไอ้ร้อยห้าสิบ
ไอ้ถังแก๊สนี่ร้อยห้าสิบอันนี้ร้อยเก้าเก้าจ้ะเป็นเป็น
ทายตัวแก๊สอ่ะสามเก้าเก้า
เออสามเก้าเก้าอันนี้
เอ้ยไม่ใช่ ก็หมายถึง
อันนี้ร้อยสี่เก้าอันนี้สามเก้าเก้า
ตัวเตาเนี่ย เออ
เหรออันนี้สามเก้าเก้าอันนี้อันนี้ร้อย
ร้อยห้าสิบสามกระป๋อง
เออร้อยห้าสิบสามกระป๋องตกกระป๋องละ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
น้องพาว
นี่นี่จริงๆนะคะเล็กๆเลยค่ะ ยายติ๋วนี่เห็นนี่อันใหญ่ก็มีนะคะสีดำ
ใส่ลงไปเลย
สีก็สอนด้วยสีวิธี
ของใหญ่ก็มี จ้ะนี่ใส่นะคะนี่แกะออกเออแกะจุออกเปิดฝาออกค่ะ
เดี๋ยวเปิดฝาออก วางลง
แล้วก็ใส่นะคะ
ดันเข้าไป
เออมาใส่ดันเข้าไป
มันจะมีตัวล็อกไงล็อกมันจะอยู่พอดี
อืม
มันจะมีตัวล็อกอยู่
ล็อกไปเลย
อืม
คืออยู่พอดี
แล้วก็กดล็อกกดตัว
แล้วก็กดตัวนี้ลง
เออ
นั้นลง
มันจะดันถังเข้า
เอ๊บ เอาให้เอาให้เอาให้ชัวร์นะ
ให้ชัวร์นะ
พ่อน้องพาเป็นคนประกอบจ้ะ
เอาให้ชัวร์เด็ดดี
เนี่ยนะจ๊ะ
ทำไมเหม็นแก๊สล่ะ
ใส่ครั้งแรกแก๊สมันจะออก โอเค
อืม
โอเคแล้วเนาะ
ก็ปิดฝาเข้า
อันนี้สายอะไรนี่
อันนี้เอาไว้ต่อแก๊สใหญ่
อ๋อ
นี่เขาจะมีที่ขัน
เหม็นแก๊สจังเลย
จะมีที่ขันแถมมาให้อันนี้เก็บไว้ต่างหาก
ปิดยัง
เวลาใช้นี้เมื่อกี้แก๊สมันออก
เราก็หมุนไว้สิหมุนไว้เลยได้ไหม
ไม่หมุนไม่ได้ถ้าหมุนแก๊สจะออกฝั่งนี้
เหรอ อืม
แต่หนูไม่เห็นได้กลิ่นแก๊สเลยนะ
โอเคไหมคะ
อืม
น่ารักไหมยายติ๋วก็จะเอามาไว้ทำอะไรเล็กๆน้อยๆทำขนม
จุดง่ายด้วย หมุนได้เลย
ไหนหนูลองเปิดสิ
นมเนยเนาะค่ะเนาะจ้ะ
หมุนง่ายหมุนง่าย
โอเค
หมุนลงไปสุดเลย
อ่าน้องพาวน้องพาวลองจ้ะ
โอ้ยเปิดไม่ได้
อืม
นี
เอาลองหมุนดู
่
อ่าน้องพาวหมุน อืมเห็นไหม
วันนั้นก็ถอดแก๊สออก
ง่ายๆ
เวลาบริใส่ถอดแก๊สออก
อ้าวโอเคได้ถอดอยู่เหรอไม่ถอดก็ได้มั้ง
ไม่ต้องถอดก็ได้จะถอดก็ได้ไม่ถอดก็ได้
บ่ยานมันบวมแล้วระเบิด
อืม
ไม่ระเบิดถ้าไม่ได้ใช้ไม่ไม่ระเบิด
เราไม่ได้เปิดไฟไง
วาล์วมันตัด อืมเวลาถอดก็ไม่ยากก็ดึงตัวนี้ขึ้น
อืม อ๋อมันมีล็อกขึ้นล็อกลงเนาะ
แค่นั้น แล้วก็ออกเลย
ก็ออกจ้ะ
สามารถเปลี่ยนกระปุกได้
ตัวล็อกมันอยู่ข้างหน้า
โอเคตัวล็อกอยู่ด้านหน้าล็อกขึ้นล็อกลงค่ะ
ใช่ไหม
นี่นะคะ
ตัวนี้เอาไว้ใช้กับถังแก๊ส
อ่าอันนี้ใช้กับถังแก๊สจ้ะแก๊สใหญ่เนาะโอเค
ถังแก๊สใหญ่ อืมเวลาจะใส่ก็
คือ
นอนลง
ดีดขึ้น
นอนลง
มันจะมีล็อกของมัน
เออโอเค
วางลง แล้วก็กดลง
ล็อกไว้
อืมแล้วก็ปิดฝาครับ
นี่โอเค ปั๊บ
อืมแก๊สนะกิน
นี่
เสร็จแล้ว
ไม่เห็นเหม็นเลยป้า
โอเคเนาะ
อืม อันนี้หาที่เก็บ
อ่าเอาใส่ถุงสิ ได้ไหมเออ นี่ ยายติ๋วก็มีเตาปิกนิกไว้ทำอาหารไว้ทำกับข้าวอุ่นเล็กๆน้อยๆของแม่ติ๋วแล้วนะคะเนาะของเล่นค่ะของเล่นคนแก่
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเปิดเล่นดิ
<laughs> แอดมินแอดมินอุซื้อให้ค่ะ
ยังไม่เปิดเล่น
<laughs> รวมทั้งหมดนี้ก็จะประมาณเกือบหกร้อยค่ะ โอเคนะคะยายติ๋วก็มารีวิววิบเวบวิบเวบให้พี่น้องดูจ้ะชอบสีแดงนะคะมีสองสีค่ะมีแดงกับดำนะคะอืมแต่ว่าแม่ติ๋วชอบสีแดง น่ารักมากเลยแต่ว่าหัวแก๊สมันก็เล็กเนาะค่ะเนาะ กระปุกนี้ไม่รู้จะทำกับข้าวได้ <laughs> อ่าหรือเปล่ากระปุกละห้าสิบบาทนะคะแก๊ส
เบานี่
บราวนี่
แก๊สนี่แต่ว่า สมมุติถ้าใครมีก็จะมาซื้อบ้านยายติ๋วก็จะขายกระปุกหกสิบบาทนะคะ เอากำไรสิบบาทค่ะ ใครที่อยู่ใกล้ๆบ้านแม่ติ๋วก็มาซื้อได้นะคะกระปุกเดียวค่ะ เออ โอเคเนาะค่ะเนาะยายติ๋วขอจบคลิปจ้ะขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามาชม ของเล่นแม่ติ๋วของเล่นสวเนาะค่ะเนาะจ้ะแม่หวานสีสวยบ่คะน้องย่าแม็กสีสวยไหมเอ่ยจ้ะมาเป็นกำลังใจให้แม่ติ๋วน้ำเด้อค่ะเด้อบ๊ายบายจ้า love love ทุกคนจ้า